สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำขนมต้มนะคะ เป็นขนมต้มโบราณนะคะ ใช้ไส้เป็นแป้งข้าวเหนียวนวดนะคะ แล้วก็ใส่ไส้คือใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ปั้นก้อนนะคะ ไม่ได้ใช้ มะพร้าวหรือว่ากากมะพร้าวนะคะ เอามากวนนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆนี่ค่ะ เราก็จะมาปั้นก้อนไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวมานวดแป้งกันต่อค่ะ นวด แบบโบราณนะคะ ใช้น้ำ อุ่นๆนิดนึง ผสมค่อยๆตักน้ำนะคะโรยๆลงไปเรื่อยๆนะคะ อย่าไป ใช้เยอะ เดี๋ยว จะต้องการเพิ่มแป้งขึ้นมาเรื่อยๆข้าวจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ พอดีเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ก็เลยมาทำขนมต้มนะคะ ล้างมือให้สะอาดสักนิดนะคะ ฟอกสบู่ให้ เลี่ยมๆขัดมือให้เลี่ยมๆนะคะเพราะเราเป็นชาวเกษตรมืออาจจะดำตามร่องลายมือ ตามร่องเล็บนะคะ เราก็จะนวดระยะประมาณสัก 20 นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งนี้เนียนนะคะ ถ้าแป้งเนียนกับแป้งไม่เนียนจะต่างกันนะคะ ถ้าแป้งไม่เนียนเวลาทำขนมแล้วจะกินไม่อร่อยนะคะจะรู้สึกแข็งแข็งกระด้างกระด้างนะคะ แต่ถ้าเรานวด นานๆ คือเนื้อแป้งจะเนียนจะทำให้เวลาเราทำปั้นขนมออกมาแล้ว เนื้อจะนิ่มเหนียวนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เราก็สามารถที่จะปั้นได้ แต่อันนี้ก็ รู้สึกว่าน้ำจะเกินไปนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวนวด ให้น้ำเขาระเหยออกไป เพื่อเราจะได้ปั้นนะคะ ส่วนมะพร้าวเราก็ จะใช้อย่างสดเลยหรือว่าเราจะนึ่งก่อนก็ได้นะคะ ถ้านึ่งแล้วถ้าขนมเหลือยันถึงช่วงบ่าย ขนมก็จะไม่บูดไม่เสียนะคะ มะพร้าวนี่ก็เมื่อนึ่งเสร็จแล้วเราก็เคล้าเกลือนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้มีรสเค็มๆนะคะ เค็มๆมันๆ ส่วนข้างในเนื้อข้างในลูก ขนมต้มก็จะเป็นหวานนะคะ ก็จะทำให้ขนมนี้มีรสชาติอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เราก็จะตั้งหม้อน้ำนะคะ เพื่อให้น้ำเขาเดือดเราจะได้ปั้นขนมแล้วก็ลงไปต้มได้นะคะ อันนี้ก็เกือบเดือดแล้วนะคะ เมื่อน้ำต้มที่เราตั้งไว้เดือด เราก็ จะมาหยิบนะคะ หยิบแป้งเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ใช้ก้อนน้ำตาลนะคะ ถ้าทำขายเราจะใช้เป็นมะพร้าว หรือว่ากากมะพร้าวที่เราใช้กะทิแล้วนะคะ มากวนนะคะ เพื่อเราจะได้ประหยัด ถ้าเราใช้น้ำตาลแบบนี้ทำขายไม่ได้กำไรเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ปั้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว คือน้ำตาลก็จะก้อนใหญ่ แล้วก็มีแป้งหุ้ม แล้วเราก็จะไปต้มนะคะ อันนี้ก็จะมีที่บ้านไร่วังพยอมได้ใส่ลงไปแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็จะหย่อนลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าน้ำ เดือดแล้วก็มี ลูกที่แป้งที่เราปั้นแล้วลอยขึ้นมานะคะ เราก็ สามารถที่จะช้อนขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ช้อนขึ้นมาได้เลยนะคะ เมื่อเราช้อนขึ้นมาแล้ว เราก็จะใส่ไปในหม้อน้ำเปล่านะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ลอยแล้วนะคะแปลว่าแป้งสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือยังไม่สุกนะคะ คือแป้งเขายังจมอยู่นะคะ ถ้าเขาสุกแล้วแป้งจะลอยขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ ลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ลูกเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะไปใส่แช่ในน้ำปกตินะคะ ไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ แล้วเราก็จะปั้นใส่ใหม่ เมื่อเราตักขึ้นจากน้ำนะคะ เราก็จะมาคลุกนะคะ คลุกกับมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นมะพร้าวชักเส้น เพราะว่าเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ คือมะพร้าวยังไม่แก่มากนะคะ ก็เลยจะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นมะพร้าวแก่หรือว่ามะพร้าวทึนทึก เราก็ต้องใช้กระต่ายขูด อันนี้ใช้ มือแมวชักเอานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาคลุก กับ มะพร้าวแบบนี้นะคะ มะพร้าวนี้ก็เคล้าเกลือนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ขนมต้ม ลูกสวยๆน่ากินแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ วันนี้ก็ มาทำให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะทำกินง่ายๆนะคะ ตามสไตล์ของบ้านไร่วังพยอม แล้วก็ ทำขายอันนี้ก็จะใช้ทุนสูงนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าว ส่วนมากก็จะใช้ มะพร้าวนะคะ กวน วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ